สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ หน้างานขอนแก่นครับ นี่ ฝนมาก็ทำยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะมันเป็นดินเหนียว อันนี้เราก็ให้รถไถปาดไอ้ที่โคลนๆ ออกก่อน อันนี้ได้คนขับรถไถมาใหม่ครับ นี่ดูครับ ดูสเต็ปการดันของเขา เป็นไงครับพี่น้อง ก็ถือว่าคล่องแคล่วว่องไวอยู่เหมือนกัน ดูสเต็ปการขับแล้วก็สไตล์เหมือนผมครับ นี่ นี่ เหยียบก็ต้องเหยียบให้สุดนะครับ อย่างนี้แหละ ใช้ทำโอะโอะเอะเอะ อันนี้ให้เทแล้วก็ปัดน้ำออกครับ แต่ก่อนเป็นน้ำ ฝนตก ดันเบิกข้างนอกเลยฮะ เบิกข้างนอกไว้แต่พดกัน เออ ดันไอ้ตรงน้ำน่ะ ดันแปะไปนู่น นั่นละ เดี๋ยว เมื่อกี้ตรงนี้มีแต่น้ำครับนี่ เดี๋ยวผมให้เทแล้วก็ดันออก เทแล้วดันออก มันก็จะแห้งคืน นี่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็จะไม่มีทางเข้าไปเทนู่นนะครับ อันนี้ก็ไม่น่ากลัวนะครับ ฝนมาก็ไม่กลัวแล้ว นี่ นี่คลุกไปคลุกมาก็จะแห้ง แต่ถ้าเราเทไม่คลุกนี่แหละ มันจะอยู่อย่างนี้แหละครับ แฉะอย่างนี้แหละ นี่แจ๋ว ขับแรงแต่ว่ามีสเต็ปก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าแรงแล้วไม่รู้จักจังหวะรถนี่ก็ไม่ได้ อันนี้แรงแล้วก็รู้ ดูแล้วรู้จังหวะรถดี เฮ้ย เฮ้ย ปัดออกข้าง อย่าไปโน่น มันจะแฉะไปโน่น ปัดออกข้างอย่างเดียว เออ พอ พอ นี่ปัดออกแล้วก็เราก็จะเข้าไปเทข้างในได้ นั่นละ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มงานวันแรกนะครับ มาถึงก็ฝนเลย อันนี้ก็เพิ่งให้ลองนะครับ มาวันแรก เดี๋ยวมาดูไอ้กร เดี๋ยวโบะด้วยไอ้กรก่อน จะไม่ค่อยดูมือนะไอ้กรนะขับรถนะ เดี๋ยว เฮ้ย ไปหน้าก่อน ไปหน้าก่อน นี่ อีกอ้อมมาแล้วก็เสียบ หักเลย อ๋อ
左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。
อุ้ย โอ้ ติดแง่งเลย เดี๋ยว โอ้ โอ้ ดินเหนียว เดี๋ยวโบกจอยก่อน เลย เลย ลาเอาหัวมาเลยเด้อ หัวไปนู่นเลย ให้รถไถปาด แล้วก็เอาหัวเข้าไปเทนู่นได้เลยครับนี่ เดี๋ยว ปาดเลย ปาดเลย ปาด เปิดทางเข้าออกไปนู่นก่อน โอ้ หนอ เฮ้ย ดันมาหน่อย นี่ต้องบอกเรื่อยๆ ไม่งั้นไม่เข้าใจ ดันมาเลย ดันมานี่แล้วปัดออกนู่น เออ พอ พอ ปัดมาอีก ทุกแตรเฮ้ย ปัดออกมา พอ อันนู้นก็ปัดออกนู่น นั่นละ เออ ให้แต่ทางมัน ให้รถดำมันเข้าไปนู่นได้ก่อน ทีนี้รถไถก็จะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ ไอ้ตอนนี้รถไถทำงานหนักหน่อย เออ เอาแต่โคลนปัดออกก่อน นั่นละ อีกนิดเดียว เออ นี่เปิดทางทะลุไปโน่นได้แล้วครับ ลองดู ไล่ตัวมาพาแล้วนะ ไล่ตัวมาพาแล้ว พอ พอ เกรดแล้ว เกรดตัวจำๆ นะ มาพาเราเลย เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวก่อน ดันตูด ดันตูด เลย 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 ไปเลย เลย เลย พอ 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 เฮ้ย พอ พอ ให้มันยกเลย ยกเลยก่อน ยกเลย นี่ ยกเลย ยกเลย ยกดำเลย เอา ฝากติดตามครับ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง เอา สวัสดีครับ